ปมชีวิตขึ้นหน้าหนึ่งทุกสำนัก บ้านหรูขวัญฤดีกลมกล่อม สามีหนีจากผ้าเหลืองอยู่พม่า ขวัญฤดีกลมกล่อมเปลือยชีวิต เคยขึ้นหน้าหนึ่ง เหตุแต่งงานฟ้าแลบ พร้อมเผยสแกนหนุ่มๆให้ลูกสาวหยดน้ำ นักแสดงรุ่นใหญ่ขวัญฤดีกลมกล่อม ที่วันนี้จะมาเปิดชีวิตในวงการบันเทิงกว่า สามสิบแปด ปี พร้อมเล่าประสบการณ์เคยขึ้นหน้าหนึ่งมาแล้ว เพราะประกาศแต่งงานฟ้าแลบกับพี่ปูอนุวัฒน์พร้อมทั้งเคลียร์ประเด็นเป็นคุณแม่สุดหวงสแกนหนุ่มๆให้ลูกสาว ซึ่งงานนี้แม่ขวัญมาเปิดใจผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด โดยที่มีหนิงปณิตา เป๊กกี้ศรีธัญญาเป็นพิธีกรดำเนินรายการ หากย้อนกลับไปเมื่อ สามสิบแปด ปีที่แล้วเล่นเรื่องแรกเรื่องตุ๊กตา แต่ไม่ใช่ผีนะ เป็นตุ๊กตาที่มาจากหนังสือการ์ตูน เป็นละครครอบครัว ผลตอบรับเรื่องแรกดีมาก แฟนคลับเยอะมาก เพราะเป็นละครตอนเย็น เป็นละครครอบครัว สมัยก่อนเขาเขียนจดหมายส่งมา พอละครออกไปได้สักระยะหนึ่ง จดหมายมาที่บ้านเยอะมาก เห็นเขาบอกว่าถ้าเรียกขวัญต้องขวัญปานแดง พี่ขวัญเป็นคนที่มีปานแดงมาตั้งแต่เกิด ทุกคนจะไม่ค่อยรู้ ซึ่งวันไหนพี่ขวัญไปกองหน้าเปลือยหน้าสด ทุกคนจะตกใจถามว่าไปโดนอะไรมา ทุกคนไม่ได้คิดว่าเป็นปานแดง นึกว่าแพ้เครื่องสำอาง หรือโดนยุงกัด พี่บอกไม่ต้องตกใจเป็นมาตั้งแต่เกิดแล้ว พี่ไม่เคยคิดจะไปเอาออก เพราะคิดว่าเขาให้มา เราอาจจะได้อยู่วงการนี้เพราะปานแดง พี่ขวัญเป็นนางเอกที่ยิ่งเล่นยิ่งปังทุกเรื่อง เล่นละครที่เป็นนางเอกประมาณกี่เรื่อง นางเอกสิบกว่าเรื่องเอง ช่วงนั้นกำลังพุ่งๆเลย แล้วอยู่ดีๆหยุดเล่นละครไปเลย ก็ไปเจอเนื้อคู่ ก็เลยได้ตกล่องปล่องชิ้น คือก่อนหน้าที่จะแต่งงานพี่ขวัญได้เป็นนางเอกอยู่เรื่อยๆ จนเรื่องล่าสุดดารายันได้มาเจอกับพี่ปูอนุวัฒน์ ที่ช็อกไม่ใช่เพราะประกาศแต่งงานนะ ที่ช็อกเพราะได้ขึ้นหน้าหนึ่งไทยรัฐ ขวัญฤดีท้องแล้วจ้า ในสมัยก่อนคนยังไม่ยอมรับเท่านี้ พี่ขวัญคิดว่าในเมื่อคนเรารักกัน ลูกของพ่อก็คือคนนี้ที่เราคิดจะเอาเป็นสามี ในอนาคตก็ไม่ได้เสียหายอะไร เราไม่ใช่ท้องกับใครก็ไม่รู้ พี่ก็ไม่ได้ทราบเหมือนกันว่าหลุดออกไปได้ยังไง เพราะตอนนั้นพี่ก็แพ้ท้องมาก ทำรายการอยู่ก็ต้องหยุด เห็นตัวเองในหน้าหนังสือพิมพ์ตอนนั้น ก็ไม่ได้ตั้งใจเขามาเอง พอรู้ว่าท้องไม่ตกใจนะ ดีใจมากกว่า พี่ขวัญคิดว่าอะไรมันจะเกิดก็ต้องเกิด แล้วเราก็ไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อน แล้วมันเป็นชีวิตของเรา ที่จะสร้างครอบครัวขึ้นมา ถ้าใครว่าเราก็ไม่เป็นไร มันคือชีวิตของเรา แล้วเราก็รู้ว่าเรารับผิดชอบตัวเองได้